กระบวนการพัฒนาบุคลากรสู่การเป็น Good Teacher กศน.อำเภอร้องกวาง สำนักงานกศน.จังหวัดแพร่ จุดเด่น ความสำเร็จที่ปรากฏ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำแผนรายภาครายสัปดาห์ มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ สถานศึกษาได้พัฒนาวิชาเลือกเพิ่มขึ้น โดยให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน โดยได้พัฒนาหลักสูตรวิชาเลือกดังนี้ วิชาการทำปุ๋ยฮอร์โมนไข่ระดับม.ต้น วิชาปุ๋ย PR โมเดลระดับม.ต้น วิชาการประกอบอาชีพร้านค้าออนไลน์ระดับม.ปลาย วิชาการใช้ปุ๋ยจุลินทรีย์ EM เพื่อการเกษตร ระดับม.ปลาย วิชาการทำปุ๋ยรักโลกระดับม.ปลาย มีผลการจัดการเรียนรู้เป็นที่ยอมรับระดับประเทศ 1. ศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านโคกหนานทา ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ สาขาหน่วยงานสถานศึกษา ประเภทศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น ประจำปี 2561 2. นางอัจจิมาวรรณเลิศ ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ สาขาบุคลากรกศน.อำเภอ ประเภทครูศูนย์การเรียนรู้ชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น ประจำปี 2562 ระดับภาคเหนือ 1. ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านโคกหนานทา ได้รับเกียรติบัตรรางวัลศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น ระดับภาคเหนือ ประจำปี 2561 2. กศน.แม่ยางร้อง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลกศน.ตำบลดีเด่น ระดับภาคเหนือ ประจำปี 2561 ระดับจังหวัด ประจำปี 2561 1. ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านโคกหนานทา ได้รับเกียรติบัตรรางวัลศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น 2. กศน.ตำบลแม่ยางร้อง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลกศน.ตำบลดีเด่น ประจำปี 2562 1. นางอัจจิมาวรรณเลิศ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น 2. นางนงรักบุญธร ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนดีเด่น 3. กศน.อำเภอร้องกวาง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขัน การประกวดโครงงานนักศึกษากศน.ประเภททดลอง 4. กศน.อำเภอร้องกวาง ได้รับเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ด้านการขับเคลื่อนกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง 5. นางสิริพรริพล ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูกศน.ดีเด่น 6. กศน.ตำบลน้ำเรา ได้รับเกียรติบัตรรางวัลกศน.ตำบลดีเด่น 7. นางกนิกา นันทภาพ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงดีเด่น ผลงานดังกล่าวสำเร็จลุล่วงลงได้นั้นมีกระบวนการดำเนินการดังนี้ 1. ผู้บริหารกำกับติดตามวางแผนการทำงานกับครูเป็นประจำทุกวันจันทร์ เพื่อแจ้งข่าวสารการทำงาน 2. ร่วมกันคิดวิเคราะห์งานเพื่อการวางแผนการทำงานร่วมกัน 3. ผู้บริหารใช้หลักการบริหารการทำงานภายใต้หลักที่ว่าใช้คนให้ถูกกับงาน 4. ผู้บริหารเป็นที่ปรึกษาของบุคลากรทุกคน และใช้หลักการบริหารขององค์กรแบบครอบครัว ปัจจัยป้อนที่ทำให้บุคลากรประสบความสำเร็จ ประกอบด้วย 1. ระบบการทำงานที่ดี 2. ความเป็นผู้นำ 3. ความรับผิดชอบ 4. บุคลากรที่ดี 5. ความสม่ำเสมอและต่อเนื่อง 6. วัฒนธรรมองค์กรที่ดี 7. การทำงานเป็นทีม 8. การสร้างแรงจูงใจ 9. การสื่อสารที่ดี ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอร้องกวาง ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีค่ะ